สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นข้อมูลบน ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ เช้าวันนี้อาจารย์จะเปิดด้วยข้อมูลบนนะคะ จากที่ เอฟ ซี ขอมาหลายวันแล้วนะคะ ข้อมูลบนเป็นหลากหลายสูตรนะคะ ถ้าเรายังไม่เรียนสูตรอื่นๆนะคะ เป็นสูตรตัวเดียวเลขวิ่งบ้าง หลักสิบหลักหน่วย อะไรแบบนี้เราก็จะไม่ทราบว่าในข้อมูลบนเราจะชอบเลขอะไรนะคะ อ่ะ วันนี้อาจารย์จะลองวางให้ดูนะคะ ข้อมูลบน เราเปรียบเทียบกับของเก่านะคะ งวดที่แล้วสูตรที่เราชอบมาหลุดไปนะคะท่านผู้ชม แต่อาจารย์ไปดูสถิติแล้วถ้าทุกครั้งที่หลุดมันจะเข้านะคะ อันนี้ของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ งวดที่เราจะใช้นะ อยู่ฝั่งขวามืออาจารย์นี่ แล้วเราไปเปรียบเทียบกับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ ออกมาที่ เจ็ดร้อย นะ ดูว่าสูตรไหนมันเข้าบ้างนะ เดี๋ยวดูชื่อนะคะ สูตรทางฝั่งนี้เลย ประมาณนี้นะคะ ดูที่สูตรแรกนะคะ คือสูตรเยี่ยม เยี่ยมมันชอบเดินที่ สิบ หน่วยนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยมันหลุดไปนะคะ แต่งวดก่อนนู้นมันเข้านะคะ งวดที่แล้วหลุด ทุกครั้งที่สูตรเยี่ยมหลุดมันจะเข้านะคะ เช่นเดียวกับราชาโชคนะคะ ถ้าหลุดแล้วก็จะเข้า สองสูตรนี้อาจารย์คิดว่าเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะสถิติที่ทุกครั้งเข้า ทุกครั้งที่หลุดจะเข้านะคะ เริ่มตัวแรกเลยนะคะ เยี่ยมนี่ก็อาจารย์ชอบที่ เลขต่ำๆนะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม สามจากเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ หนึ่ง สอง แนวทางจากหลักหน่วยบนนะคะ จะชอบแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เลขวิ่งนะคะ ต่อมาราชาโชค ราชาโชคก็จะ หกศูนย์หนึ่งสี่ เนาะ งวดที่แล้วก็หลุดใช่ไหม ไม่มีนะคะ ตรงนี้ราชาโชคเทียบตรงๆบรรทัดกันมานี่เลย อาจารย์งวดนี้จะชอบ หก หรือว่าชอบ หนึ่ง นะคะ คู่ขวัญ อ่า งวด งวดที่แล้วเข้านะคะ ที่เลขเจ็ดตัวนี้ วันนี้ก็ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง อาจารย์ชอบ แปด หรือว่า หนึ่ง นะคะ ส่วนนี้สูตรแปลกเข้าที่เจ็ดนะงวดนี้ก็ห้าหกเจ็ด ถ้าเจ็ดไม่มีก็เหลือห้ากับหกอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางของเลข เลขหกนะคะ ระหว่างหกกับแปดนี่นะคะ อาจจะมาด้วยกันเลยก็ได้นะหกแปดหรืออาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งในแนวทางของหลักสิบ หกอะไรแปดอะไรแบบนี้นะคะ สูตรที่ห้ารับวงในสามสี่ห้าแปดอาจารย์ชอบสามกับแปดช้างเผือกนะคะ รับวงในงวดที่แล้วหลุดไปนะคะท่านผู้ชมแนวทางของเลขคู่นะไม่มีเลยนะคะออกมาเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขคู่ก็ไม่มีเลขศูนย์มีแค่สองสี่หกแปด งวดนี้รับวงในสามสี่ห้าแปดอาจารย์ชอบสามกับแปดนะคะ ช้างเผือกห้าสี่สามสองเนาะชอบสามชอบสองรับสี่มังกรห้าหกเจ็ดแปดชอบหกชอบแปดนะคะ นี่ ต่อมาก็เป็น เอ่อทรัพย์อนันต์นะคะงวดที่แล้วเข้าเจ็ดรับสี่มังกรก็เข้าเจ็ดเนาะมาที่ตัวชนนะคะ สูตรนี้ก็ที่ตัวชนก็มีแนวทางของเลขหกนะคะ วันนี้เอ่อทรัพย์อนันต์เลขวิ่งตัวเดียวสาม เอ่อสิบหลักสิบมีหกมีแปดหกกับแปดนะหลักสิบ แล้วก็ หลักหน่วยก็มีหนึ่งมีสองนะคะมีหนึ่งมีสองที่สวยนะคะแบบนี้ ต่อมาสูตรโปรดนะคะงวดที่แล้วหลุดนะคะงวดนี้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น สองหรือสามนะคะสอง สาม สามเลขวิ่งนะคะสองก็เลขวิ่งเหมือนกันนะคะระยะยาวเท่าๆกันเลยนะแต่เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ได้วางยังไม่ได้สอนสูตรนี้ให้นะคะ แล้วก็จะมี มีหนึ่งมีสองมีสามนะมีหกมีแปดนะ มีหนึ่งสองสามหกแปดก็ห้าตัวแล้วท่านท่านผู้ชม ย้อนงวดนะคะเจ็ดสองสาม ย้อนงวดเนาะเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ งวดนี้ก็ไม่เอาเจ็ดก็สองสามแปดสามตัวนี้นะคะ แปดสองสามแปดสอง หรืออาจจะเป็น หกแปดหนึ่งอะไรเดี๋ยวอาจารย์ลองดูตัวนี้สิมันมีไหม เออมันไหลมาใช่ไหม มีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมหกแปดหนึ่งก็จับได้นะมาด้วยกันก็ได้นะคะหกกับแปดเนี่ย ต่อมาก็ สูตรมีดีเนาะเข้าเจ็ดใช่ไหมอันนี้ก็สามแปดหนึ่งรับแลโอ้รับแลเข้าถึงสองตัวเลยค่ะ งวดนี้ก็ มีออกเจ็ดศูนย์เลยเนาะเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เลย หกเจ็ดแปดเก้านะก็มีหกกับแปดนะคะที่ชอบอยู่หกกับแปด กู๊ด งวดที่แล้วหลุดไปนะคะกู๊ดงวดนี้เก้าสี่สองเจ็ดอาจารย์ชอบเลขสองนะคะหรืออาจจะหลุดต่อไปถ้าไม่มีสองก็เป็นหนึ่งนะคะ รับทรัพย์ก็หนึ่งสองห้าแปดก็คิดว่าหนึ่งกับสองอยู่หลักหน่วยแล้วก็หกกับแปดน่าจะอยู่หลักสิบนะคะ แนวทางหลักสิบบนแนวทางงวดนี้น่าจะเป็นแนวทางของเลขคู่นะคะจากร้อยมาลัยนะเดี๋ยวอาจารย์จะร้อยให้ดูนะคะ มา มารวยนี่เข้านะคะท่านผู้ชมเข้าที่เลขเจ็ดตัวนี้ มารวยนี้ก็หกเก้าสองห้าเลขที่เราคำนวณมาแล้วเจอก็มีเลขหกเลขแปดนะอันนี้ก็มีเลขหกเลขหนึ่งเลขสองนี่ก็มีเลขสองนะแบบนี้นะคะ เราต้องการเลขอยู่แค่สามตัวนะคะจะเป็นตัวไหนบ้าง จะเบิ้ลจะหามอะไรหรือไม่อาจารย์คิดว่าไม่น่าเบิ้ลนะงวดนี้เนาะ น่าจะมาแบบอิสระนะคะ เหนือเมฆค่ะท่านผู้ชมมาที่เลขเจ็ดนะห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามแนวทางของเลขคี่นะคะเหนือเมฆงวดนี้เป็นแนวทางของเลขคู่มีแปดศูนย์สองสี่หกอาจารย์ก็ชอบ เลขแปดเลขสองเลขหกนะคะจะต้องมีสามตัวนี้ผสมอยู่นะคะ หก อาจจะเป็นหก หกแปดหนึ่งก็ได้นะหรือ หกแปดหนึ่งหรือว่าหก หรือว่าหกแปดสองนะหรือว่าสามแปดหนึ่งสามแปดสองอะไรอย่างงี้นะ สามก็ มาได้นะคะท่านผู้ชม แนวทางของ เอาใส่ไว้ในแนวทางของหลักร้อยก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็ได้เลขตัวเดียวบางทีก็เข้าบางทีก็หลุดนะคะท่านผู้ชม มหาเทพก็ มหาเทพเนาะ ก็เข้าสองตัวนะคะเจ็ดศูนย์ตรงนี้นะเจ็ดศูนย์ อาจารย์ใส่ดาวไว้ตรงนี้นะเข้าสองตัว มหาเทพก็จะเป็นห้าแปดสามสี่อาจารย์ชอบแปดชอบสามนะคะ ต่อมาก็ สูตร วาย ที นะ วาย ที ก็เข้าที่เลขศูนย์เมื่องวดที่แล้วนี่ วาย ที กับชนะจนนี่ได้เลขเดียวกันเลยนะคะสี่ศูนย์หนึ่งสองนะคะสี่ศูนย์หนึ่งสอง อ่า ชนะจนก็งวดนี้มันขึ้นที่เลขห้า บวกหกเป็นสิบ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งอันนี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง แล้วหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอีกอันนี้สองบวกหนึ่งเป็นสามเนี่ยแบบนี้อ่ะอันนี้ได้ห้าหนึ่งสองสามกับ วาย ที เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง มันจะชนที่เลขหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วมีตัวชนทั้งสะทั้งสี่ตัวนี้เลยมาตัวที่เป็นเลขศูนย์นะ งวดนี้มันจะชนที่เลขหนึ่งนะถ้าเป็น วาย ที กับชนะจนนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่ง ตัวนี้เนาะมันจะชนตัวนี้ งวดที่แล้วมันชนทุกตัวเลยนะคะ เลขหนึ่งก็งามอยู่นะคะสำหรับงวดนี้ ระหว่างหนึ่งกับสองเนี่ยนะคะ หนึ่งไม่มาก็เป็นสองสองไม่มาก็เป็นหนึ่ง แปดนะอ่ะทีนี้เรามาดูสูตรสูตรนี้เลย ถึง วาย ที แล้วใช่ไหม อาจารย์ชอบแปดกับชอบหนึ่งนะ ส่วนยอดเยี่ยมนะคะห้าหกเจ็ดแปดอาจารย์ชอบหกกับชอบแปดแต่ว่ายอดเยี่ยมอ่ะมันมันชอบมาสองตัวหลังนี่ใช่ไหมหลายงวดเลย เออเดี๋ยวอาจารย์นึกก่อนนะประมาณสิบ เก้างวดมั้งนะเก้างวดสิบงวดนะ มันมาแค่สองตัวนี้นะคะ ทุกงวดเลยหลังจากที่มันหลุดมานะคะ แล้วเข้าติดติดกันมาถึงเก้างวดมันจะมี เจ็ดกับแปดนะงวดนี้เพราะถ้าถ้าเจ็ดเราไม่เอาก็เหลือแปดนะ ถ้าแปดนะคะ แปดแล้วเราก็ต้องลองที่หกไว้นะคะ แบบนี้หรืออาจจะมาด้วยกันสองตัวแบบหกแปดหนึ่งเลยก็ได้นะคะหกแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหกแปดหกแปดหนึ่ง กู๊ดมันหลุดใช่ไหมอ่า แล้วแปลก็หกแปดหกแปดหนึ่งก็ได้นะแล้วแล้วแต่เลยเนาะเดี๋ยวลองลองจับดูนะคะ มีประมาณสองสามชุดนะ ถ้าจับได้นะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวค่อยลดหน้าจอนะคะ หรือไม่ต้องลดก็ได้เนาะเพราะว่างวดนี้อาจารย์เขียนไม่ตรงกันนะคะท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เว้นไม้บรรทัดนะอันนี้เว้นไม้บรรทัดมันเลยไม่ตรงแต่เวลาอาจารย์เทียบอาจารย์เทียบให้ตรงกันนะ ปกติมันจะมันจะเสมอกันเลยนะงวดนี้เออเขียนแล้วก็ไม่อยากจะเขียนใหม่นะคะ ก็เลยใช้แบบนี้เลยเดี๋ยวเอาอันนี้ออกไปนะคะอันนี้รู้แล้วนะไม่ต้องไม่ต้องแคปแล้วนะคะท่านผู้ชมไล่ไปแล้ว หรือใครจะอยากแคปก็ได้นะอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรนะแค่บอกไว้ไม่เฉยว่าไม่ได้ ไม่ได้ เขียนไม่ตรงกันนะคะ เหลื่อมกันหนึ่งไม้บรรทัดนะแบบนี้ ก็ไล่มา มาดูตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่เข้าก็คือแบบนี้ถ้าเข้าก็คือใส่ดาวไว้เข้าหนึ่งตัวก็หนึ่งดาวเข้าสองตัวก็สองดาวโอเคเนาะ อ่าโอเคตามนี้แหละเสร็จแล้วอาจารย์จะเอานี้ออกนะคะเพราะมันสไลด์ไม่ได้เนาะติดเหล็กนะคะ มาดูของงวดนี้เลย งวดนี้อาจารย์จะลดหน้าจอนะคะ ดูประมาณนี้ก่อนมาวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ งวดนี้อาจารย์จะเล็งไปที่สูตรเยี่ยมนะคะซึ่งมันมันหลุดแล้วมันจะเข้านะคะท่านผู้ชมก็คือห้าหกเจ็ดแปดนะสูตรเอ่อสูตรเยี่ยมนะคะไม่ใช่นะสูตรเยี่ยมคือหนึ่งสองสามสี่นะคะอยู่ตรงนี้ สูตรเยี่ยมมันชอบมาที่สิบหน่วยหนึ่งสองสามสี่นะคะจดไว้แล้วนะคะแล้วก็อาจารย์จะมาจับกับ สูตรยอดเยี่ยมนะคะท่านผู้ชมห้าหกเจ็ดแปดซึ่งมีเลขไม่ซ้ำกันห้าหกเจ็ดแปดนะคะนี่ ยอดเยี่ยมกับเยี่ยมนะคะ แล้วดูตรงอาจารย์ใส่หัวใจไว้นี่นะคะก็คือเยี่ยมนะคะหนึ่งสองสามสี่กับชนะจนนะคะห้าหนึ่งสองสามมันจะชนสามตัวนี้เลยนะ ชนที่หนึ่งสองสาม ระหว่างชนะจนนะคะกับเยี่ยมนะคะชน ห้าหนึ่ง เออหนึ่ง สองและสามนะชนกัน อ่ามันจะไม่ชนที่ห้ากับสี่นะคะอันนี้สี่กับห้าไม่มีตัวชนนะส่วนหนึ่ง สอง สามจะชนอยู่ฝั่งนี้นะคะ ส่วนทีนี้เราก็ดูเล็งต่อนะคะ มาเล็งที่ยอดเยี่ยมนะคะซึ่งงวดที่แล้วเข้าถึงสองตัวเลยนะคะ ยอดเยี่ยมก็ เข้าแนวทางของ เอ่อ เจ็ดศูนย์ศูนย์เลยเนาะนี่ค่ะตรงนี้แต่งวดนี้ อาจจะเข้าตัวหนึ่งนะคะ หรือว่าจะไปหลักร้อยตัวหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นหกแปดหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกไปแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไว้เดี๋ยวค่อยไว้จับนะคะเอาสองตัวก่อน สูตรแบบนี้ก็คือเรากำลังหาสิบกับหน่วยที่เดินดีระยะยาวๆนะคะ อันนี้คือหลายร้อยงวดเลยนะคะเพราะมันหลายปีนะเป็นชุดอมตะหมดเลยนะคะสูตรเหล่านี้เป็นสูตรอมตะ พอเราจับไขว้ปุ๊บเนี่ยนะท่านผู้ชมเราก็มาดูว่าตัวไหนมันสวยนะคะ หลักสิบเราทำได้เลขหกกับเลขแปดนะ เราก็ตีกรอบไว้หกกับแปดตัวนี้นะคะ ช่องที่ติดดาวไว้นี่แล้วกัน ชุดนี้ยาวมานี่เลยนะคะถึงถึงนี่นะแล้วก็เลขแปดก็ตัวนี้นะคะแล้วก็ยาวมาถึงตรงนี้ เลขสูงสูงนะคะก็คือหก เจ็ด แปดอะไรแบบนี้นะมาจับกับเลขต่ำๆนะคะที่เป็นหนึ่ง สอง สามอันนี้หนึ่ง สองนะ สามนี่จะไม่เจอในหลักหน่วยเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม แล้วถ้าเรามาจับด้วยแต้มก็ลองลองเลือกดูแล้วกันเนาะอันนี้ห้า หก เจ็ดอาจารย์ชอบแนวทางของเลขคู่นะคะคือหกกับแปดนะคะ หกและแปดก็ตรงนี้เลยหกกับแปดก็แถวนี้ทีนี้เรามาเรียกมามาเลือกเฉพาะที่เราชอบนะคะสองที่เราตีตารางไว้นะ สองล็อกนะคะก็คือล็อกหกกับล็อกแปด ฉะนั้นถ้า หกกับเจ็ด หก หนึ่งนี้แต้มเจ็ดมีนะคะท่านผู้ชม มีมีแต้มอยู่นะคะแต้มสองตัวบนนะคะ แล้วก็หก หก สองนะคะแต้มแปดมีนะคะ อันไหนมีจานใส่แต้มให้ อ่า หก สามนี่แต้มเก้านะคะหก สี่นี่แต้มศูนย์มีแต้มนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าหลักหน่วยเราไม่ค่อยเด่นในในสองตัวนี้นะคะอาจารย์ก็ให้เป็นสีนี้ไปแล้วกันสีเหลืองๆนี่นะคะ ต่อมาเรามาดูอันนี้เลยนะคะแล้วถ้าเกิด ดับเจ็ดเอาอยู่นะคะตรงนี้นะก็แถวนี้ทั้งแถวยกยกไปเลยนะไม่เอานะคะแล้วก็มีแปด หนึ่งแต้มเก้าแต้มเก้ามีแต้มนะคะ แปด แปด สองแต้มศูนย์มีแต้มนะคะแปด สามเป็นสิบเอ็ดไม่มีแต้มนะแต้มหนึ่งไม่มีนะคะแล้วก็แต้มสองไม่มีฮะแบบนี้ ก็ตัวเลขที่ชอบชอบก็ประมาณนี้อันนี้ชอบหกหรือว่าชอบแปด อ่าอาจจะมาแบบหกแปดหนึ่งอะไรนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม หกแปดหนึ่งหกแปดสองอะไรเงี้ย ชอบสองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้สไลด์สูตรให้ดูหนึ่งสูตรเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะ หาก่อน มันเป็นสูตรที่อาจารย์ไม่ได้วางให้ในนี้ เออ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ ตรง ตรงนี้ก่อนนะคะ กำลังวันอาทิตย์นะ มีหนึ่ง มีแปด มีสี่นะคะ ช่วงหลังๆมากำลังวันอาทิตย์ เอ้ย กำลังวันเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ล่างนะคะท่านผู้ชม มันจะไปอยู่ที่ล่างบนมันจะไม่อยู่นะคะ นี่ ดูท้ายๆนี่นะ ห้าหนึ่งนะคะ อยู่ละ อยู่ล่าง สองสามอยู่ล่าง ห้าหนึ่งมาสองตัวเลยที่ล่าง วันนี้หนึ่งแปดสี่นะคะ หนึ่งแปดสี่ เราข้างล่างเราไม่เจอเลขเหล่านี้เลยนะ อาจารย์คิดว่างวดนี้น่าขึ้นบนนะ กำลังวันน่าจะอยู่ที่บน ตัวทั้งเลขหนึ่งนะ ที่เราก็ชอบเลขแปดนะ สองตัวนี้แล้วเลขสี่นะ ท่านผู้ชมยัง ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ เลขสี่ อาจารย์ยกให้นะ ไม่ได้ ไม่ได้เบิ้ลนะคะเนี่ยแบบนี้ นี่คือกำลังวันนะ มันยังไม่หลุดเลยนะคะ อ่ะ เบิ้ลก็ได้เนาะ ยกแล้วมันสั่นๆนะ โอเค เนี่ย เฉพาะหน้านี้ตั้งแต่หกสิบสองถึงเจ็ดสิบเก้านี่ไม่หลุดเลยนะคะ แต่ว่ามันจะอยู่บนบ้างล่างบ้าง ไล่ไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางไว้ มันจะได้นิ่งๆนะคะ แบบนี้นะคะ ได้แคปหน้าจอได้ โอเค แคปหน้าจอไว้ ไว้เช็คดูก็ได้นะคะ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ดูแถวๆนี้ก็พอนะคะ มันชอบมาสองตัวข้างหน้านี้ใช่ไหม สองตัวหน้า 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 ข้างหลังนี้ไม่มาหลายงวดเลยเนาะ ก็สองตัวหน้านี่แหละ แต่มันอยู่บนบ้างล่างบ้างอย่างหนึ่งเนี่ยบนนะ เอาแค่สองตัวนะ หนึ่งบนอย่างเงี้ย หนึ่งกับแปดบนล่าง สามบน หนึ่งล่าง สามล่าง หนึ่งกับห้าล่าง เหลือหนึ่งกับแปด อ่ะ บนอะไรแบบนี้นะคะ อาจารย์นึกก่อน แปดมีล่างไหมที่เราคำนวณมา ไม่มีเนาะ มีตัวเด่นก็มีเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ไม่ ไม่มีเลขแปดเลย แล้วมีอีกสูตรหนึ่งก็สองสี่ห้าหรืออะไร สองสี่ห้า เลขสามตัวล่าง สองสี่ห้า อะไรแบบนี้เนาะ ก็มีเลขสี่อยู่นะคะท่านผู้ชม มีเลขสี่ อ่า บางท่านอาจจะชอบสี่ก็ได้เนาะ อ่า สองสี่นะ มีสองสี่ห้า อ่า ตามนี้เนาะ โอเค แล้วก็ถ้าจับสามตัวเนาะ จับสามตัวน่าจะมีตัวเลขนะ ที่ ที่พอจะจับได้ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็น่าจะเป็น เอ่อ มีสาม สามเป็นเลขวิ่งเนาะ จะมาหรือเปล่า เดี๋ยวอาจารย์ไปเคลียร์หลักร้อยชัวร์ๆก่อนแล้วกันเนาะ หลักร้อยเนี่ย ชอบหลักสิบหลักหน่วยแล้วนะ หลักสิบก็ชอบหกกับแปด หลักหน่วยก็ชอบหนึ่ง หนึ่งกับสอง อ่ะ ส่วนหลักร้อยนี่ อาจารย์กลัวหวยออกตัวนี้จังเลย เขียนไว้หน่อยแล้วกันเนาะ เลขที่ เนี่ย หก แปด หนึ่ง เนี่ยนะคะท่านผู้ชม หก แปด หนึ่ง หก แปด สอง เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นสามเนาะ สาม แปด หนึ่ง สาม แปด สอง สาม แปด หนึ่ง สาม แปด สอง หก แปด หนึ่ง หก แปด สอง สาม แปด หนึ่ง สาม แปด สอง แล้วก็จะมีสาม หก หนึ่ง สาม หก สอง ใช่ไหม เดี๋ยวลอง ลองเขียนเขียนไว้ก่อนเนาะ สาม หก หนึ่ง สาม หก สอง ถ้าสามมาใช่ไหม สามมาก็หก หนึ่ง หก สอง แปด หนึ่ง แปด สอง นี่จะเป็นหก แปด หนึ่ง หก แปด สอง เนี่ย ประมาณนี้เองนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชุด ตัวเลขที่เราทำทำมาเนาะ ตัวไหนจะสวยที่สุด เป็น ตัวไหนจะเป็นหวยได้แบบนี้ นี่แหละ นี่ก็ มันจะมีแค่ชุดใดชุดหนึ่งเพียงชุดเดียวนะ ที่จะเข้าวินนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ลอง ลองไล่ไล่ดูก่อนเฉยๆนะ ที่ทำทำมาเนาะ หกกับแปดเนี่ย ถ้าแปดตัวนี้มันเข้านะ เจ็ดกับแปดมันชอบมาตัวแปดนี่ก็จะเป็นแปด แนวที่เป็นเลขแปด แต่ถ้ามันไม่มามันจะเป็น มันก็จะเป็นหกตัวนี้นะคะ เนี่ย หก สองตัวนี้มันชอบเดินนะคะ สองตัวนี้ ถ้าไม่เจ็ดก็แปด เจ็ดไม่ เจ็ดถ้าเอาอยู่ก็เป็นแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชุดนี้นะท่านผู้ชม อันนี้คือแต้มสองตัวนะ แปดหนึ่งแต้มเก้า แปดสองแต้มศูนย์เนี่ย แปดหนึ่งแต้มเก้า แปดสองแต้มศูนย์ หกหนึ่งแต้มเจ็ด หกสองแต้มแปด อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ ลองคร่าวๆดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ใช้เวลาพอสมควรแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วตรงนี้ล่ะ คงที่บนนะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะคะ คือ สี่หกเก้าศูนย์ นะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ สี่หกเก้าศูนย์ ก็คงที่บนนะคะ หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้าศูนย์ เลขคล้ายๆกันนะ เปลี่ยนตัวหน้าจากสี่เป็นหนึ่งนะคะ สองสูตรนี้จะเป็นคงที่สูตรที่หนึ่งกับคงที่สูตรที่สอง สะสมทรัพย์นะคะ จะเป็น แปดเก้าศูนย์สี่ อาจารย์ก็ชอบเลขแปดอยู่นะคะ เพราะมันไปชนเมื่อสักครู่นี้ที่ว่าเจ็ดกับแปดมาตัวหนึ่งเนาะ เลขแปดนี่มันสวยนะงวดนี้ข้างบนนะนะ แปด แม่นจริงเนาะ แม่นจริงสิบหน่วยงวดที่แล้วไม่เข้าเลยค่ะท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์หกแปดเนี่ยงวดนี้อาจจะกลับมาเข้านะหกแปด คงที่ก็ มีตัวเลขหนึ่งหก อันนี้ก็หก อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งได้นะกำลังวัน กำลังวันน่าจะอยู่ที่บนนะคะท่านผู้ชมอันนี้อาจารย์แถมให้นะมีคงที่บนสะสมทรัพย์อยู่ตรงนี้นะคะสิบหน่วยแม่นจริงอยู่เจ็ดศูนย์หกแปดแล้วก็คงที่บนหนึ่งหกเก้าสองคงที่บนสูตรหนึ่งคงที่บนสูตรสองอ่ะมีประมาณนี้เนาะอาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้แล้วก็ไปเลือกตัวที่ตัวเองสูตรที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วคัดตัวเลขที่ตัวเองชอบ เนี่ยติดหรือไม่ติดก็ดู เอ่อตัวที่ชอบแล้วกันเนาะไอ้เข้าอาจจะหลุดไอ้หลุดก็อาจจะเข้าอะไรแบบนี้นะคะ สูตรเหล่านี้เป็นอมตะตลอดชีพทุกสูตรเลย เออไหนๆลงแล้วนะคะอาจารย์ขออนุญาตใส่อมตะตลอดชีพให้นะคะงวดที่แล้วหลุดไปเนาะ อมตะตลอดชีพใส่ตรงไหนล่ะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเรียงไว้ตรงนี้เนาะ อมตะนะคะ ลืมเลยเนาะ อมตะตลอดชีพนะ เมื่องวดที่แล้วหลุดนะคะ อันที่แล้วหลุดนะหลุดก็ใส่หลุดไว้แบบนี้นะอมตะตลอดชีพสำหรับงวดนี้ได้ ห้านะคะท่านผู้ชมแปด ห้าบวกสามเป็นแปด แปดกับสามก็เป็นสิบเอ็ดเนาะห้าแปดหนึ่งนี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหม อ้าวมันเคยเข้าเออสองตัวก็เคยนะคะในอดีตสามตัวก็ยังเคยนะคะบางครั้งก็มาหนึ่งตัวห้าแปดหนึ่งก็เนี่ยค่ะสองตัวนี้แหละให้เลือก ห้าถ้ามาอาจจะเป็นล่างอมตะตลอดชีพใช่ไหมนี่เดี๋ยวอาจารย์ใส่สีให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวลืม เอฟ ซี ขอมานานแล้วเนี่ย หลุดแล้วอาจจะเข้านะคะท่านผู้ชมเพราะเข้าติดติดกันมาโอ้โหหลายงวดเลยนะ เข้าติดติดกันมาหลายงวดนะเป็นสิบงวดเลยแล้วก็หลุดงวดที่แล้วนะคะที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์อมตะหลุดนะคะงวดนี้ก็ห้าแปดหนึ่งอ่ะเคลียร์ไปที่แปดกับหนึ่งแล้วกัน ส่วนสูตรเหล่านี้นะคะท่านผู้ชมอาจารย์ไม่ใส่สีนะเพราะว่าออกแล้วค่อยใส่นะแต่อันนี้เป็นพิเศษให้เฉยๆนะคะ แล้วเวลาจับก็น่าจะประมาณเหล่านี้เนาะที่เราชอบชอบอยู่เอาสิบหน่วยเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์หาเคลียร์ร้อยอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะค่อยมา มาฟันธงให้อีกรอบหนึ่งนะว่าจะจัดแบบไหนนะคะ คลิปนี้เพียงทำข้อมูลบนมาฝากให้ เอฟ ซี แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมใหม่ๆก็ลองกดติดตามไว้นะคะ ช่อง Me De Channel ก็ เออมีสูตรแปลกๆนะคะเด็ดๆเด่นๆมาฝากให้นะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ